พวกเรากบ
หลาม
วันนี้เราจะมาเป็นนักทำตุ๊กตาหนึ่งวันนะทุกคน เย
เย้
้ต้องถามฉลามกันว่าที่บ้านนายมีตุ๊กตาหรือเปล่า
บอกเลยไม่มีเจ้ากบ
เออมันก็ควรจะไม่มีโยเลอยู่ในน้ำน่ะเออถ้ามีก็บ้าแล้วตุ๊กตาเน่าหมดเอาเป็นว่าวันนี้ฉันจะพานายมาทำตุ๊กตาแล้วกันนะมาดูซิว่าตุ๊กตาที่เราทำสองคนนั้นจะสวยแค่ไหนนะฉลามเออเอาล่ะและนี่ก็คือเกมทำตุ๊กตานะทุกคนครับตรงนี้ก็จะมีแม่แบบตัวให้เรานะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะรู้สึกว่าจะมีทั้งหมดสามแม่แบบนะครับผมคือเป็นแม่แบบอันนี้โอ้รูปร่างนี่คุ้นมากเลยอันนี้
มันคือหมวกหรือเปล่าเจ้ากบ
โอ้ยนายนี่ก็มองโลกสวยเหลือเกินนะฉันว่านี่คือขี้ชัดๆเลยนี่
ใครดูตอนกินข้าวนี่รับรองอร่อย
ส่วนอันที่สองนี่คือเหมือน Huggy Wuggy มากเลยนะครับผมอันที่สามนี่เหมือน Five Nights Freddy นะครับแล้วก็อันที่สี่อ๋อมีสี่อันอันที่สี่นี่เหมือนปิกาจูเลยใช่ไหมนี่
ใช่ ฉันก็คิดว่าปิกาจูนะเว้ย
อ๋อมีประมาณนี้ทุกคนครับโอเคเราก็สามารถเลือกได้ฉลามเอาอะไรดีเอาแม่แบบตัวไหนดี
เอาขี้เจ้ากบ
อ๋อที่ง่ายที่สุดก่อนเลยใช่ไหม
ใช่
นี่เลยเอานี้มาเลยทุกคนครับหยิบมาตรงนี้แล้วเราก็สามารถเลือกลายตัวนี้ได้นะแบบมันจะเป็นลายเย็บของตุ๊กตาตัวนี้ไงนายคิดว่าลายไหนมันสวย
เออ ฉันว่าเป็นรูปหัวใจก็ดีนะเจ้ากบ
เอ้ยโหยขี้มีความรักจัดไปเลยทุกคนครับหยิบใส่มาตรงนี้อ่าแล้วก็เย็บไปเลยตัดแปะตัดแปะไปนะครับหลังจากนั้นกดตรงนี้เลยข้อดีเกมนี้คือไม่มีโฆษณานะโหยสุดยอด
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เป็นการสูบลมนะตรงนี้สามารถสูบลมได้ ประมาณไหนดี
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ขี้กำลังพองเจ้ากบ
<laughs> เอาแค่นี้พอละกันทุกคนครับเดี๋ยวใหญ่ไปมันจะดูไม่ดีนะแล้วหลังจากนั้นเราต้องมาพ่นสีนะผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ากบเดี๋ยว
โอ้จะเลื่อนสีซะหน่อยสีอุนจินี่ต้องเป็นสีอะไรสีน้ำตาลนะ
ฉันว่าสีชมพูก็ดีนะเจ้ากบ
เอ้ยเจ้าเหรอสีชมพู
เอาเลย อุนจิมีความรักยังไงเล่า
อ๋อเอามาให้แฟนในวันวาเลนไทน์ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> พ่นไปเลยนะคะประมาณนี้จึ๊บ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 นายคิดว่าถ้ามีคนเอาไปให้แฟนนี่แฟนจะชอบไหมนี่
ฉันว่าเขาน่าจะชอบนะเจ้ากบ ฉันว่ามันดูเหมือนไอศครีมดีน่ะ ฉันว่านายไปขั้นต่อไปเลยดีกว่า
โอเคขั้นต่อไปคือเราจะต้องมาทำการตกแต่งอุนจิอันนี้นะครับผมโดยการแปะตาแปะปากนะครับผมประมาณนี้
เฮ้ย ใส่มงกุฎเลยเจ้ากบ
โอ้ยมงกุฎเลยอ่ะนี่บนยอดตรงนี้เลยโอ้โหดูดิ
นี่คือราชาแห่งอุนจิกันเหรอเนี่ย
และอะไรต่อดีต้องใส่หน้าตาอุนจิไหม
ฉันว่าใส่ตาก็ดีนะเจ้ากบ
นายคิดว่าควรเอาตาไหนดี
ฉันว่าตาสีน้ำตาลนะ
เนี่ย
ใช่แล้ว
หยิบมาเลยแปะตรงนี้โอเคโอ้โหทำไมตามันไม่เข้ากับตัวเลยนี่ใส่ปากไหม
เฮ้ย ดีเลยเจ้ากบใส่ปากเลย
นายคิดว่าควรเป็นปากอันไหนดี
ฉันว่าเป็นปากซ้ายบนก็ดีนะเนี่ย
เฮ้ยนี่มันปาก Huggy Wuggy
นายเชื่อใจเซนส์ศิลปะของฉันเถอะเจ้ากบ
โอเค
โอ้โห
โอ้โหตอนแรกคือแฟนน่าจะชอบแต่ตอนนี้คือแฟนน่าจะวิ่งหนี
ได้ทีนี่โยนทิ้งเลยเจ้ากบฉันว่า
อะไรทุกคนกดเสร็จไปเลยนะครับผมขั้นตอนต่อไปคืออะไรนี่โอ้มีการตกแต่งตรงนี้ด้วยเหมือนแปะอีโมจิไปนะครับผมประมาณนี้อะไรดีวะ
ฉันว่ากะโหลกก็ดีนะแบบว่ากอดแล้วตายเลยอะไรแบบเนี้ย <chuckles>
โอ้โหซึ่งการทำตุ๊กตาในนี่ห่วยมากเลยฉลามนะ
เฮ้ยฉันว่ามันก็เท่ดีนะเว้ยสะดุดตาจะตายเจ้ากบ
มันดูไม่เข้ากันเลยเอานี่ดีกว่านี่รอยเท้านี่ใส่ไปมีคนเหยียบนี่ทุกคนเห็นไหมสวยขึ้นเยอะโอ้โห
นายคิดงานจริงเลยเนี่ยเจ้ากบฉันไม่เห็นว่ามันสวยขึ้นเลย
กดถูกไปเลยทุกคนครับ นี่ตุ๊กตาอุนจิพระราชามีสองอย่างให้เราเลือกคือเราจะเก็บไว้หรือเราจะเอาไปเทรดนั่นก็คือเอาไปประมูลแล้วพวกนี้
ของฉันนี่ต้องประมูลเท่านั้น
เออนี่กดประมูลเลยละกันทุกคนครับนี่ใส่กล่องไว้เป็นกล่องของขวัญนะครับผมแล้วก็มีคนประมูลด้วยโอ้ยพันสองร้อยเลย
เฮ้ยจริงแล้วเนี่ย
เราสามารถกด skip ได้เอาไหมคนนี้เอาพันสองร้อยไหม
เอาอีกเจ้ากบเอาอีก
โอเคอันนี้พันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม
ฉันอยากได้สักสองล้านอะไรแบบเนี้ย
เอ้ยอ่ะกดไปใหม่อันนี้ทำไมราคามันลดลงวะเนี่ย
เจออ้าว <chuckles>
กดอีก อ้าว
อ้าว
สรุปคือไม่มีคนเอาเลย
<chuckles>
<laughs> ราคาตอนแรกก็ดีอยู่แล้วโหพันสองไม่น่ากด skip เลย
เออไม่น่าโลภมากเลยเจ้ากบ
เออเอาล่ะตุ๊กตาของผมต่อไปนะทุกคนครับผมจะเอาตัวนี้ละกันปิกาจูนะครับนี่เลือกมาเลยตรงนี้ใส่แบบนี้แล้วก็จะแปะลายแบบนี่เลยไม่มีลายครับผมใส่เป็นตัวปกติไปนะ โอเค
โอ้ยเห็นและจืดมากเลยเจ้ากบตุ๊กตานายเนี่ย
มันจะสมจริงไงถ้าทำให้สมจริงที่สุดเป็นปิกาจูที่สมจริงที่สุดอ่ะเออนี่ประมาณนี้ตัวโอเคอ้วนๆแบบนี้เลย
อ้วนๆน่ารักสินะเนี่ย
ใช่แล้วขั้นตอนต่อไปคือพ่นสีเอาสีเหลืองเลยนี่จะทำแบบสมจริงฉีดไปแบบนี้นะครับผมให้เป็นตัวสีเหลืองทั้งตัวแบบนี้อ่าโหดูดีแค่นี้ก็สมจริงแล้วไง
นายไม่สร้างสรรค์เลยอ่ะเจ้ากบ
ฉันจะยังไม่เอาไอเดียฉันใส่ลงไปนะฉันคือจะทำเป็นปิกาจูตัวจริงๆก่อนเออจะได้ดูว่ามันสวยแค่ไหนขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องมาแปะหน้านี่เลยแปะหน้าปิกาจูตรงนี้ดวงตาปิกาจูอันนี้ใช่ไหมสีดำเฮ้ย
เจ้ย
ปิกาปิกา
ปิกาปิกาจู
แล้วตรงนี้ก็จะมีให้เราใส่อีโมจิขอไม่ใส่แล้วกันนะปิกาจูไม่ต้องมีอีโมจิแล้วทั้งนั้นกดไปเลยทุกคนครับมาดูซิว่าตัวนี้จะประมูลได้ราคาเท่าไหร่เออราคาเออ
<laughs>
ร้อยสามโอ้โหดูดินี่คือปิกาจูสุดสมจริงเลยนะ
เฮ้ย
import มาจาก Japan เลยนะนี่
ก็ปิกาจูนายมันหาได้ตามตลาดทั่วไปนี่หว่าเจ้ากบ
โอ้ยยี่สิบสามบาท
เออ
คนเดิมด้วยอ่ะเอาไปเอาไปยี่สิบสามบาทก็เอาไปโอ้โหเฮกันใหญ่เลยยี่สิบสามบาทโอ้โหปิกาจูผมอ่ะต่อไปตานายออกไอเดียมา
<chuckles> เออฉันขอเป็นอ่า Five Nights at Freddy's แล้วกันเจ้ากบ
โอเคตัวนี้อ่ะแล้วก็ลายป่าอะไรเอาลายอะไร
เอาลายรูปตัวบวกนะ
ตัวบวกอันนี้อ่ะ
ใช่
ใส่ไปเลย อ่ะแล้วสูบลมนะสูบถึงสีอะไร
เอาให้สุดไปเลยเจ้ากบ
โอ้โห Five Nights at Freddy's บวมน้ำหรือเปล่าโอเคสุดแล้วนี่
ฉันว่านะมันเหมือนหมีดีอะเนี่ย
ใช่แล้วขั้นตอนต่อไปคือพ่นสีพ่นสีอะไรดี
เอาหัวสีเขียวเจ้ากบ
โอ้โหหัวสีเขียวสีเขียวแบบไหนเขียวเข้มเขียวอ่อน
เอาเขียวอ่อนละกัน
เป๊บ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 
เออแล้วก็เอาตัวสีน้ำตาลเว้ยเออเออไม่นะปิกาจูเออไม่ใช่หมี
<laughs> ไม่ใช่ปิกาจูนี่พ่นทำได้พ่นทำได้ถ้าเกิดเราพ่นผิดก็พ่นทับไป ไอเดียของฉลามทุกคนครับดูสิหัวเขียวตัวน้ำตาลโอ้พ่นยากอยู่เนี่ย โอเคโอ้มันมีเลอะนิดนึงไง
ไม่ต้องเป๊ะมากหรอกเจ้ากบ
โอเคนะเป็นงาน handmade ต้องไม่เป๊ะมากโอ้โหดูนี่คือ Five Nights Freddy ทุกคนครับและหน้าตาเราจะใส่แบบไหน
นายช่วยใส่หมวกให้ฉันหน่อยสิ
หมวกนี่แหละ
ใช่
นี่หมวกนักมายากลนั่นไงตา
เออแล้วก็ใส่ปากปิกาจูน่ะ
ไปปิกาจู
<chuckles>
โอเค อ่ะ
เอ้ยดูน่ารักเหลือเกิน
นั่นไงตา
ใส่ตาใหญ่ๆนะเจ้ากบ
เอ้นี่เหรอ
ใช่เลย
ใส่ไปเฮ้ย
อ่ะโอ้โหนี่มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <chuckles> พวกเรากบ <chuckles>
หน้ามันกบเลย <laughs> อะไรไงตาใส่โบไหม
เออฉันว่าใส่โบก็ดีนะเจ้ากบ
โอเคโบนี้แปะไปเลยเอ้ขั้นต่อไปคือต้องใส่อีโมจิใส่ไหม
ใส่อิโมจิโกรธนะเจ้ากบ
โอ้โกรธบนหัวเลยใช่ไหมนี่นี่นี่เอาไหม
เอาเลยเอาเลย
อ้าวอ๋อมันต้องแปะที่ตัวเท่านั้น
งั้นแปะกลางหน้าเลยเจ้ากบตรงนั้นแหละ <chuckles>
เอ อแปะไปเลยโอ้โห
เรียบร้อยแล้วเท่านี้ก็พอแล้วเว้ยเออ
ราคานี่ห้าสิบสาม
สคริปต์เลยเจ้ากบ
ข้ามคนเอ้ย
เอ้ย
แปดร้อยแปดสิบเจ็ดเอาไหม
เอาเลย
อ่าเอาไปเลยโหเต้นเต้นมีความสุขเฮ้ย
ฉันได้หมีไปโยนทิ้งแล้ว
รอบนี้ผมจะลองตัว Huggy Wuggy บ้างทุกคนครับแหมตัวนี้แล้วก็ใส่นี่ไปไม่มีลวดลายนะจะลอง Huggy Wuggy ตัวสีเหลืองไหมแบบเป็นเวอร์ชันแบบปิกาจู Huggy Wuggy
ฉันว่าเหมาะนะเจ้ากบเอาเลย
นี่ตัวประมาณนี้ไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็มาพ่นสีปิกาจูเลยเจี๊ยบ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 
ดูจากสภาพนะฉันว่าตัวนี้นี่อย่างต่ำก็สองแสน
เฮ้ยสองแสนบาท
สองแสนสตางค์
อย่างที่บอกคือจะทำเป็นหน้าตาปิกาจูนะนี่ใส่ไปแบบนี้เอ้ยคนน่ารักไง นี่ใส่แบบนี้เอ้ย
เอ้ย
แล้วก็ได้ใส่โบด้วยได้ไหมเออโบด้วยโบ Huggy Wuggy เออ
ไม่ใส่มงกุฎเหรอเจ้ากบ
มงกุฎด้วยก็ได้เออไม่ใช่ปิกาจูแล้วนี่อีโมจิใส่ตรงหัวได้ไหมนี่ใส่แบบนี้เลย
<chuckles> แฮร์รี่พอตเตอร์เจ้ากบ <chuckles>
มาดูซิว่าตัวนี้จะมีราคากี่บาทนะครับผม import จากมือผมเองนะ <laughs> มาดูซิโอ้แปดร้อยเลยเริ่มถึงโอ้โหเริ่มถึงเลยกด
โอ้โห
skip ตรงนี้สิ
เจ๊ <chuckles>
กด skip เลยเอ๊ะ
อือ
เอาก็ได้ร้อยหนึ่งเอาไหมเดี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินฉลามคราวนี้เรามารังสรรค์ตุ๊กตาขี้ใหม่กันดีกว่านะเออฉันว่า
<chuckles> นั่นสิบางทีเจ้านี่อาจจะสร้างตังค์ให้เราเยอะก็ได้นะเนี่ย
มาเราจะสลับเลือกกันดีกว่าฉลามอันแรกนายจะเลือกอะไร
กล่องขวาเจ้ากบกล่องขวาซ้ายล่าง
เนี่ย
ใช
โอ่เคใส่ไปและสูบลมเราจะสูบประมาณไหนเราสูบให้สุดเลยไหมเอาไหม
ก็ดีนะเจ้ากบ
มาสูบเลยขี้โป่งพอง
เอ้ยระวังขี้แตก
<laughs> เราว่าขี้แตก <laughs> ฉันจะให้ขี้อันนี้ขายได้ราคาที่ดีที่สุด งั้นเราแบบทำสีน้ำตาลเลยไม่ให้เหมือนขี้สุดสมจริงไปเลย
แล้วแต่นายเลยเจ้ากบตานี้เป็นของนายเฮ้ยฉันว่านายเอาสีน้ำตาลยอดเขียวก็ดีนะเว้ย
สี <laughs> ยอดสีเขียวแบบนี้
นี่คุณพี่ไปกินอะไรมาครับเนี่ย
น่าจะกินผักแล้วผักไม่ย่อยนะครับ
<chuckles>
โอเค ประมาณนี้นะ แล้วเรากดข้ามไปเลยครับผม เอ้ยเราใส่ตาใหญ่ไหม รู้สึกว่าตาใหญ่มันจะเหมาะกับขี้นะ
ก็จริงนะเจ้ากบ
นี่ใส่เลยตาใหญ่ตรงนี้ เออ
โอ้โห
แล้วก็ใส่อะไรปากนี่มา
เอ้ยฉันว่าดีนะเนี่ย
เออ ใส่ดู โอ้โหย
เออเฮ้ย
หล่อเท่หล่อเท่ แล้วอิโมจินี่แหละใส่ไหม
ฉันว่าควรใส่นะเว้ย
ใส่แบบพริกติดไหม
<chuckles>
แบบคนที่กินเผ็ดมาแล้วขี้ออกมามีพริกติดด้วย มาดูซิว่าตัวนี้จะได้ราคาเท่าไหร่ตุ๊กตาตัวนี้ ตั้งใจทำสุดฝีมือด้วยความคิดอันทุเรศของพวกเรา
<chuckles>
สองร้อย
ทำไมเขาให้ถูกจังเลยเนี่ยไม่เห็นถึงศิลปะเลยหรือไง
เออ ศิลปะนี่
โอ้
อะไรเนี่ยทำไมราคาถูกจังเลย คุณไม่เคยขี้เป็นพริกเหรอครับอ่ะกด skip อีกรอบ เอ้ย
เอ้ย
เอ้ย คนนี้แหละเอาไปเลย คุณเหมาะแก่การครอบครองตุ๊กตาตัวนี้คุณเอาไปเลย เอาไป เออ ต้องอย่างนี้สิ จะเป็นยังไงทุกคนครับ ถ้าปิกาจูกลายเป็น Huggy Wuggy เรามาดูกันดีกว่านะ เอาล่ะทุกคนมาสูบลมกันเลย เราจะสูบไม่เยอะมาก เพราะ Huggy Wuggy ตัวผอมประมาณนี้ เออ เราจะลองแต่งให้เหมือน Huggy Wuggy ทุกอย่างเลยนะครับผม มาดูซิว่าจะดูดีแค่ไหนนะ ปิกาจูร่าง Huggy Wuggy เสร็จแล้วทุกคนครับตรงนี้ต่อไปคือมาแปะหน้าตา Huggy Wuggy ได้เลย ปากอันนี้ <laughs> แล้วก็มาเลือกดวงตา
เออ
Huggy Wuggy ตานี้ใช่ไหมวะ เออ
เฮ้ยโอ้โห
<laughs> แล้วก็ต้องใส่นี่ด้วยทุกคนครับ โบของ Huggy Wuggy เออ
รู้สึกเหมือนปิกาจูผีเลยเจ้ากบ
ใช่หน้าตาแบบหลอนมากเลย <laughs> ความหลอนแสนโวลต์นะครับผม
<chuckles>
อันนี้ไม่ต้องใส่อะไรนะ เพราะว่าไม่ต้องมีอะไรต้องใส่นะครับผม กดไปเลย ดูซิว่าตัวนี้จะได้ราคาเท่าไหร่ถึงพันไหม ต้องมาดูกันนะ ราคาเริ่มแรกเจ็ดร้อยเฮ้ย ไม่ธรรมดา แต่ยังไม่พอใจขอกดอีก
โอ้โห
เอาอีก เย้ นี่มันคือปิกาจู X Huggy Wuggy เลยนะ สองบริษัทนี้ร่วมมือกันทำตัวนี้ขึ้นมาเลยนะ
ถ้าไม่มีใครซื้อเกินพันพวกเราก็ไม่ขายหรอกนะเจ้ากบ
เออ กดอีกรอบนึงไหม
เอาเลย
โอเค ไม่มีใครเอานะครับ
ขายไม่ออกจริงๆด้วย <chuckles>
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเก็บไว้นั่นแหละ ของเลเออ
ครั้งนี้ฉันอยากลอง Five Nights at Freddy's เป็นปิกาจูอ่ะ
เอ้ย เออ น่าสนใจ โอเคจัดเลย
เอาให้เป่งๆเลยนะเว้ย
ใช่ต้องเป่งๆนิดนึง เพราะเป็นแบบปิกาจู ปิกาจูต้องตัวปั้มๆ แล้วก็มาพ่นสีปิกาจูเลย ใส่หน้าตาปิกาจูเข้าไป คืออันนี้ปิกาจู เฮ้ย
ปีกาปีกา
โอ้ นี่เลย ใส่ดวงตาปิกาจูไป โอ้โห น่ารักสุดๆ ดูซิว่าจะขายดีไหม อันนี้ไฟฟ้าแสนโวลต์เหรอ โอเค ใส่ตรงท้องไป นี่ แบบนี้เท่นะ ดูซิว่าจะขายได้ไหม เอ้ย หกร้อย
เอ้ย
โหเริ่มต้นได้ดี ถือว่าราคาดีอยู่
skip เลยเจ้ากบโอ้โห
เก้าร้อยคนเดิมไม่เอา คุณให้ราคาน้อยไป นี่คุณพกตังค์มากี่บาทครับเนี่ย
เอาเลยเจ้ากบ skip อีกรอบหนึ่ง
เอ้ย ต้องคนนี้สิ
โอ้โห
เออ หนึ่งพัน คนนี้เอาไปเลยนะครับ นี่ตบมือตบมือโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะขอบคุณทุกคนที่ซื้อตุ๊กตากันนะครับผม
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ไปแล้ว
บายบาย